ลักษณะของการปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมักจะปวดข้างเดียวหรือปวดสองข้างหรือบางทีก็ปวดสลับข้างกันนะครับลักษณะอาการที่ชัดเจนก็คือจะปวดแบบตุบๆเหมือนหัวใจเราเต้นเพราะว่าพวกนี้เกิดจากหลอดเลือดมันขยายตัวมันก็ปวดตุบๆอาจจะข้างใดข้างหนึ่งนอกจากนี้พวกนี้มักจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและตามัวตาพร่าร่วมด้วย อาการปวดก็มักจะเป็นหายหายนะฮะไม่ได้ต่อเนื่องตลอดเวลาบางทีปวดแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนแล้วไปนอนสักพักหนึ่ง 2-4 ชั่วโมงก็หายอีกวันหนึ่งก็กลับมาปวดใหม่นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นหายหายไม่ได้ปวดต่อเนื่องตลอดเวลายกเว้นบางรายที่มันเป็นรุนแรงก็อาจจะเป็นต่อเนื่องตลอดทุกวันได้นะครับ อาการข้างเคียงของผู้ป่วยอย่างที่บอกแล้วผู้ป่วยไมเกรนเนี่ยนอกจากปวดศีรษะก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะฮะบางรายก็จะมีตามัวตาพร่าร่วมด้วย อย่างที่บอกคือตามัวตาพร่าเนี่ยมักจะเป็น ตรงข้ามกับข้างที่ปวดศีรษะแต่ไม่แน่เสมอไปนะบางทีก็พร่าทั้งสองข้างได้นะครับ นอกเหนือจากนี้บางรายก็อาจจะมีการชาหรือว่าอ่อนแรงครึ่งซีกข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็อาการพวกนี้จะเป็นอยู่ในช่วงก่อนหรือระหว่างที่ปวดศีรษะได้และหลังจากปวดศีรษะแล้วอาการ เหล่านี้ก็จะมักจะหายเป็นปกติได้นะครับ ในกรณีที่คนไข้มีอาการปวดศีรษะเนี่ยนะครับโดยทั่วไปอย่างที่บอกแล้วคือคนไข้ไมเกรนเนี่ยจะเป็นหายหายแต่ในกรณีที่มีอาการปวดศีรษะซึ่งมันเปลี่ยนไปคือไม่ใช่ปวดตุบๆปวดเหมือน มันล้าวไปทั้งศีรษะเหมือนหัวมันจะระเบิดอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองคือ ปวดแล้วอาการปวดมากขึ้นมากขึ้นออกแรงเบ่งจะมีอาการปวดรุนแรงและมีอาการอาเจียนพุ่งนะครับนอกเหนือจากนี้พวกที่มีอาการปวดศีรษะและมีอาการทางระบบประสาทร่วมด้วยเช่นอ่อนแรงครึ่งซีกและไม่หายนะครับหรือมีอาการทรงตัวไม่ดีเดินเซจะล้มพวกนี้เป็นส่วนสำคัญที่น่าจะต้องรีบมาพบแพทย์นะครับ ส่วนใหญ่มักจะพบในวัยรุ่นอายุไม่มากนะครับแต่ในผู้สูงอายุจริงๆก็อาจจะพบได้เหมือนกันแต่น้อยมักจะมีประวัติเป็นมาก่อนในสมัยหนุ่มสาวนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ผู้หญิงวัยที่มีรอบเดือนนะฮะก็มักจะพบได้โดยเฉพาะกลุ่มที่สัมพันธ์กับรอบเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนมีฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำลงแล้วพวกนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการปวดศีรษะขึ้นเมื่อหมดรอบเดือนบางรายก็จะหายปวดศีรษะนะครับ สาเหตุคือไม่มีใครทราบนะครับปวดศีรษะไมเกรนก็คือปวดที่เกิดจากหลอดเลือดมันมีการขยายตัวผิดปกติไปตอบสนองต่อสารอาหารบางอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นก็ได้แก่อาหารประเภทที่มีของหมักของดองชีสช็อกโกแลตกล้วยหอมชากาแฟนะฮะ แล้วก็พวกแอลกอฮอล์นอกเหนือจากนี้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเช่นเดี๋ยวอยู่ในที่เย็นๆแล้วออกไปเจออากาศร้อนนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับ กลุ่มที่เป็นไมเกรนนะครับก็จะมีอยู่2กลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งคือนานๆปวดทีหรืออาจจะปวดสัมพันธ์กับช่วงที่มีรอบเดือนเราก็มักจะให้การทานยาเพื่อลดอาการปวดนะครับเป็นครั้งคราวส่วนในกลุ่มที่มีอาการปวดบ่อย คำว่าปวดบ่อยคือถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยปวดเกินกว่า3ครั้งขึ้นไปส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้กินยาป้องกัน และการกินยาป้องกันส่วนใหญ่เราก็จะมียาอยู่หลายประเภทด้วยกันนะฮะขึ้นอยู่กับลักษณะของคนไข้เป็นหลัก ก็โดยทั่วไปเราจะให้ยาประมาณ 3-6 เดือน แล้วถ้าเผื่ออาการดีขึ้นก็จะค่อยๆลดแล้วก็หยุดยา ก็มีประมาณสัก 50% ที่หายขาดที่เหลืออีก 50% ก็อาจจะมาเป็นครั้งคราวก็รักษาเป็นครั้งคราวไปนะครับขึ้นอยู่กับ การหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอย่างที่บอกนะครับ